สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Gspace นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชันที่เรียกหาบริการ Google Service แล้วก็ใช้งานไม่ได้บนเครื่อง HUAWEI HMS Phone นะฮะให้สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับโดยตัวแอปตัวนี้นะฮะหลักการทำงานของเขานะฮะก็จะไปทำการหลอกระบบของทาง Google นะครับว่าตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่าๆที่มีบริการ Google Service อยู่นะครับแล้วก็จะจำลองระบบในส่วนของตัว Google Service ขึ้นมาแล้วเราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านช่องทางตรงนี้แล้วก็ใช้งานได้นั่นเองนะครับควบคู่กับการใช้งานบนเครื่อง HMS ทั่วไปนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะครับก็คือให้เราเข้าไปที่ในส่วนของตัว App Gallery นะครับ เข้าที่ App Gallery หลังจากนั้นที่ช่องค้นหาตรงนี้ให้พิมพ์คำว่า Gspace ลงไปนะครับ Gspace นะ S G นะครับ S P A C E นะฮะหน้าตาของแอปจะเป็นแอปตัวนี้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นกดติดตั้งลงไปได้เลย พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเปิดแอปพลิเคชันได้เลยนะครับแอปอยู่หน้านี้นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยกดเปิดได้เลย หลังจากนั้นกดเริ่มต้นนะครับกดอนุญาตกดอนุญาตนะครับ ดำเนินการต่อ รอสักครู่หนึ่งจนขึ้น 100% นะครับแล้วก็เขาจะเข้ามาสู่หน้าหลักนะฮะที่มีแอปพลิเคชันโชว์บนหน้าจอซึ่งแอปตัวนี้เป็นแอป shortcut นะไม่ได้เป็นตัวแอปพลิเคชันที่มันโหลดไว้ให้แล้วแค่เป็น shortcut แค่เรากดตัวนี้มันก็จะลิงก์ไปโหลดให้เราเลยนั่นเองนะครับคราวนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเวลาจะใช้งานเนี่ยเราจะต้องเข้าผ่านตัวแอปอะไรก็ได้ที่ยังไม่มีในเครื่องอย่างนี้นะครับแต่เข้าไปแล้วมันจะลงชื่อมันจะมี Play Store ซ่อนอยู่ข้างในคราวนี้ถ้าเราจะใช้งานให้ง่ายขึ้นแนะนำให้ทำตามนี้นะครับใต้คลิปนี้นะครับผมใส่ลิงก์ดาวน์โหลดในส่วนของตัวการสร้าง shortcut Play Store ไว้ให้เรียบร้อยแล้วไปโหลดลงบนตัวเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากนั้นนะฮะให้เราเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับส่วนมากนะครับมันจะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผมออกให้ดูก่อนนะครับส่วนมากเมื่อเข้าตัวจัดการไฟล์ครั้งแรกนะครับคลิกเข้ามา จะมาหน้าแบบนี้ให้เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับแล้วเลื่อนหาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะ โอเคนะครับเมื่อเจอแล้วคลิกเข้าไปมันจะอยู่ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ในเบราว์เซอร์ตัวนี้มันก็จะมีตัวไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ2ไฟล์ก็คือมี Play Gspace Shortcut แล้วก็ Shortcut Maker ก็มี 2 ตัวนี้นะครับให้เราติดตั้ง Shortcut Maker ลงบนตัวเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับกดติดตั้งเลยนะฮะ กดติดตั้งลงไป โอเคหลังจากนั้นนะครับกดเสร็จสิ้นเลยนะฮะให้เราคลิกไปที่คำว่า Play Gspace Shortcut ด้านบนนะครับแล้วกดคำว่าอื่นๆด้านล่างสุดนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนหาสัญลักษณ์หรือว่าคำนี้ครับตัว Shortcut Maker ส่วนมากจะอยู่หลังๆนะฮะนี่เจอแล้วนะครับ Shortcut Maker คลิกเข้าไปนะครับกดเฉพาะครั้งนี้ก็ได้ หลังจากนั้นมันจะมาหน้านี้นะครับมันจะเป็นรูปตัว Shortcut Play Store อยู่แล้วก็กด แล้วก็มีคำว่า Create Shortcut ด้านล่างให้เราคลิกตรงนี้นะครับคำว่า Create Shortcut ด้านล่างตรงนี้คลิกเลย กดเพิ่มเลย คราวนี้เราจะได้ในส่วนของตัว shortcut หรือว่าทางลัดเข้า Play Store มาให้ ครั้งต่อไปถ้าเราเข้า Gspace ไปโหลดแอปอะไรก็เข้าผ่าน Play Store ตัวนี้ได้เลย คลิกเข้าไป มันจะเข้ามาหน้านี้ เราก็กดลงชื่อ นะฮะ แล้วมันจะลิงก์เข้าไปสู่หน้าลงชื่อให้เรานะครับ เราก็ใส่บัญชี Gmail ของเราเพื่อที่จะเข้าไปโหลดแอปได้เลยนะครับ คราวนี้หลักการที่บอกไปแล้วนะครับ มันจะไปหลอกระบบว่าเป็นรุ่นเก่าๆที่มีบริการ Google Service เพื่อที่จะให้ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันได้ โดยตัวนี้เขาจะหลอกระบบว่าเป็นรุ่น Mate 20 Pro ดังนั้นถ้าในอีเมลนี้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันมีเมลเข้ามาว่าเครื่อง Mate 20 Pro เข้าใช้งานในส่วนของตัว Gmail ของเราไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้คือการหลอกระบบเพื่อที่จะให้ลงชื่อเข้าใช้งานได้นั่นเองนะครับผมขออนุญาตลงชื่อสักครู่นะฮะ โอเคนะครับ เมื่อลงชื่อเสร็จเรียบร้อยกดยอมรับกดถัดไปถัดไปได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าหน้าในส่วนของตัว Play Store ให้เราแบบนี้นะครับ คราวนี้เราก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะฮะหรือว่าเกมที่เราต้องการนะครับจะใช้งานแล้วมันเล่นไม่ได้บนตัวเครื่อง HUAWEI ได้เลย คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะใช้งานไม่ได้ 100% นะครับ บางแอปก็ใช้งานไม่ได้จริงๆ แต่ว่าส่วนมากก็สามารถใช้งานได้ ผมยกตัวอย่างแอปนี้เลยละกันนะครับ แอปตัวเงิน Thunder ตัวนี้ยังไม่มีในส่วนตัวแอป Gallery เราก็สามารถติดตั้งผ่านตัวนี้ได้นะครับ กดติดตั้งได้เลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง เขาจะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงบนตัวเครื่องให้เรา โอเคนะครับ อันนี้กำลังติดตั้งอยู่นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะใช้งานให้ง่ายขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ หรือว่าเราออกมาแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่ Gspace อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ด้านบนเรียงๆกันมานะครับ ให้ใช้งานง่ายขึ้น ให้เรากดค้างไว้ที่แอปตัวนี้นะครับ กดค้างไว้เลยนะฮะ หลังจากนั้นมันจะมีคำว่าสร้างทางลัด เรากดสร้างทางลัดเลย แล้วเขาจะให้เราเพิ่มไปยังหน้าจอหลักนะครับ นี่มันก็จะมาโชว์ต่อกับตัวนี่ที่เป็นตัว Shortcut Play Store ครั้งต่อไปถ้าเราจะเข้าแอปเงิน Thunder แทนที่เราจะไปกดผ่านตัว Gspace นะครับ เลือกเงิน Thunder เราไม่ต้องแล้ว เราก็เข้าผ่านเจ้าตัว Shortcut เงิน Thunder ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะอันนี้มันก็จะมีในส่วนของตัว โฆษณานะครับ มันก็สามารถคลิกข้ามไปได้นะครับ มันก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะครับ อันนี้คือหลักการใช้งานในส่วนของตัว Gspace นั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้เครื่อง HUAWEI HMS อยู่นะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่นานมากๆแล้ว ผมก็เลยมาทำคลิปอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับเพื่อนสมาชิกที่อยากจะใช้หลายๆแอป แล้วมันใช้งานไม่ได้บนเครื่อง HUAWEI HMS Phone เราสามารถมาใช้งานผ่านเจ้าตัว Gspace ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปแล้ว คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ